ครับผมก็กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ EP ที่ 43 แล้วนะฮะ EP ที่ 43 แล้วนะครับเนาะก็ได้ของเข้ามาใหม่ 1 ชุดครับก็มีปนๆมานะพี่นะเหมาบ้างซื้อเป็นองค์มาบ้างนะครับก็ชอบชิ้นไหนทักมาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะฮะนะผ่านทางนี้เลยครับผมนะช่องทางการติดต่อนะครับผมแอดไลน์เข้ามาได้นะครับผมนะ @937gycl นะครับหรือนะครับ062ครับ715 3335นะครับหรือถ้าสะดวกสแกนไลน์นะฮะสแกนอันนี้ได้เลยนะครับเนาะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะฮะก็สามารถแอดเข้ามาได้กันเลยเหมือนกันนะครับเนาะอ่ะวันนี้ได้ของมาไม่มากฮะได้ของมาน้อยนะครับเนาะก็ไปกันไวๆเลยแล้วกันนะฮะนะอ่ะชิ้นแรกครับนี่เลย เขาบอกว่าเป็นพระนักเลงโบราณฮะ <laughs> นักเลงโบราณยังไงพระบุหนังนะฮะพระบุหนังวัดลาดนะครับเนาะก็พระองค์นี้ยังถือว่าค่อนข้างสวยนะครับผิวประหลอดยังนิ่งๆเดิมๆเลยนะฮะแล้วก็เลี่ยมเงินได้ใจนะฮะชิ้นใหญ่มากนะครับนี่ฮะเต็มฝ่ามือเลย <laughs> สำหรับสายเก็บนะฮะสายเก็บสะสมก็จัดกันได้เลยนะครับเนาะชิ้นนี้นะฮะนี่ฮะสภาพสวยหน้าตาสมบูรณ์นะครับผมนะเป็นพระเนื้อชินเงินนะฮะเป็นพระเนื้อชินเงินผิวประหลอดยังเดิมๆอยู่เลยนะฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับนะเลี่ยมเงินครับนี่นะเลี่ยมเงินด้วยนะฮะชิ้นนี้เอาขออนุญาตเปิดไว้ที่ 2,500 แล้วกันนะพี่เนาะ 2,500 บาทนะฮะพระบุหนังเลี่ยมเงินนะครับเนาะอ่ะไปต่อเลยนะฮะไปต่อเลยนะครับชิ้นต่อไปครับนี่ฮะพระสมเด็จนะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะฮะองค์นี้มีสภาพผ่านการใช้งานแน่นอนฮะสึกแล้วนะฮะสึกแล้วนี่ครับสวยๆแบบนี้ครับ ดูเส้นนะพี่นะดูเส้นซุ้มข้างในนะฮะนี่ฮะแบบลึกเข้าไปเป็นเส้นเลยฮะ นี่ครับความสวยของพระนะฮะ มีให้เห็นนะครับนี่ฮะมีมวลสารด้วยนะครับองค์นี้นะครับองค์นี้ขออนุญาตเปิดไว้ที่ 1,500 บาทแล้วกันนะฮะขออนุญาตเปิดไว้ที่ 1,500 บาทนะฮะพระ สมเด็จฐานแซมนะครับเนาะอ่ะต่อไปครับ ต่อไปครับนี่ฮะเหรียญครับ เหรียญนี้ ผมบอกตรงๆเหรียญผมไม่แม่นนะพี่เนาะก็ได้มาแบบนี้คำขายแบบนี้นะครับเขาบอกว่าปี 2522นะฮะวัดสาลีโขนะครับก็น่าจะเป็นหลวงปู่เผือกนะฮะนี่ฮะ เหรียญคมสวยมากครับเหรียญสวยมากๆเลยนะฮะแต่ว่าพระยังองค์ค่อนข้างใหญ่นะครับองค์ค่อนข้างใหญ่หลวงปู่เผือกวัดสาลีโขนะครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะ แบบนี้เลยสวยๆฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะเปิดไป 1,200 แล้วกันนะพี่นะขออนุญาตเปิดไปที่ 1,200 บาทนะครับ หลวงปู่เผือกวัดสาลีโขนะฮะอ่ะไปแล้วนะครับชิ้นต่อไปครับ นางพญาครับผมองค์นี้ศึกหน้าศึกเลยครับศึกหน้าศึกหลังแต่พระแบบว่าเนื้อหาค่อนข้างแบบโอ้โหว้าวเลยนะฮะ ว้าวเลยนะครับสวยจัดจ้านครับนี่ฮะ ส่องให้ดูแบบนี้เลยนะครับซูมให้ดูแบบนี้เลยนะครับเนาะพระผ่านการใช้แน่นอนครับ สภาพนี้ไม่มีดีอยู่แล้วนะฮะก็ ต้องทำใจนะครับผมเนาะพระขนาดนี้นะครับ ยังได้แบบนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะฮะเป็นนางพญา อกพิมพ์อกนูนเล็กนะครับผมนะเป็นพิมพ์อกนูนเล็กนะฮะองค์นี้สวยๆเลยนะฮะสวยๆเนื้อหาจัดจ้านดูแบบสบายตาดีนะครับเนาะผมเอา 1,500 แล้วกันนะพี่นะผมขออนุญาตเปิดไว้ที่ 1,500 บาทนะครับเนาะอ่ะไปต่อนะฮะไปต่อเลยนะครับเหรียญอีกแล้วนะครับ ไม่ค่อยเป็นเหรียญแต่เจอเหรียญเหลือเกินนะฮะ คือเป็นพระที่พอรู้จักนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่แม่นก็เอามาแบ่งปันกันนะครับเนาะได้มาแบบนี้ขายแบบนี้ครับ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะฮะนี่ฮะผมซูมให้ดูเนื้อครับ ผมซูมให้ดูหน้าเลยแบบนี้เลย นะครับ ใสๆครับ หน้าตาแบบนี้เลยนะฮะ แบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะ คมๆเลยนะครับ พี่คมๆเลยนะ นี่ครับ เห็นเส้นไหมฮะนี่ครับ สวยจริงนะฮะสวยจริงนะครับ คมจัดเลยนะครับนะขออนุญาตเปิดไว้ที่ 1,000 บาทแล้วกันนะครับ ขออนุญาตเปิดไว้ที่ 1,000 บาทนะฮะ ไปต่อเลยนะครับ ไปต่อเลย เดี๋ยวจะรีบไปวันนี้มีของไม่มากนะครับ ชิ้นต่อไปครับนี่ฮะตะกรุดลึกลับซับซ้อนมาอีกแล้วครับ องค์นี้ได้มาแบบนี้เลยนะฮะสภาพแบบนี้เลยนะครับเลี่ยมไว้แบบนี้เลย แต่ว่าก็คือคงจะเลี่ยมไปเก่าเฉยๆแต่ว่าไม่มีรอยของใช้นะครับ แต่ว่าค่อนข้างเก่าจริงๆ เพราะว่าดูนะฮะ ดูตะกรุดนะครับ นี่ฮะ ลักนี่คือแบบ ลักแตกแล้วแตกอีกนะพี่นะ แล้วข้างหน้าเนี่ยอันนี้เป็นทองแดงนะครับ แล้วเป็นตะกรุดแฝดนะ ตะกรุดคู่นะครับ ตะกรุดคู่แฝดแบบนี้เลยนะฮะ เก่าๆแบบนี้ครับ ขออนุญาตเปิดเลยแล้วกันนะฮะ ขออนุญาตเปิดไปที่ 1,500 บาทแล้วกันนะ ผมไม่ทราบที่จริงๆนะครับ รู้ที่มาจัดกันได้นะฮะ ราคาไม่ได้ตายตัวนะพี่นะ ราคาไม่ได้ตายตัวนะครับ ซื้อไหวเท่าไหร่ชอบเท่าไหร่คุยกันได้นะฮะ ไม่ซื้อไม่หาก็ไม่ว่ากันอยู่แล้วนะครับ เนาะอ่ะไปต่อเลยนะครับ ไปต่อเลยนะฮะ อีกหนึ่งชิ้นครับ นี่ฮะปิ้งมาแล้วนะครับ องค์นี้เป็นไม้นะครับ องค์นี้เป็นไม้แกะไม่ทราบหลวงพ่ออะไรนะฮะ แต่ว่าผมเห็นมีรอยจานอยู่นะครับ แบบนี้ฮะ เห็นจานไหมครับ นี่ครับ เป็นแม่นางกวักไม้แกะนะครับ ผมขออนุญาตไม่ยัดที่นะฮะ แต่ว่าเก่าดีครับ ไม้แห้งเบาแล้วนะฮะ ไม้แห้งเบาแล้วนะครับ ขออนุญาตเอาเบาๆแล้วกันพี่ชิ้นนี้เอา600 บาทนะครับ ขออนุญาตเปิดที่600 บาท เบาๆเลยนะฮะ แบ่งได้ก็แบ่งนะครับผมนะผมไปต่อเลยนะครับ เหรียญครับผม เหรียญครับ พระเหรียญมาอีกแล้วนะฮะ พระหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อเดิมเหรียญนี้นี่ฮะ เนื้อหาเก่าจริงครับ เก่าจริงๆ เก่าจัดๆเลยฮะ แล้วก็มีรอยของใช้จริงๆนะครับนี่ฮะดูคราบขี้ไคล <laughs> ยังไม่ได้ล้างนะครับเหรียญนี้ยังไม่ได้ล้างเลยนะฮะ สวยๆครับ เอา 1,500 พี่นะผมเปิดไป 1,500 นะครับเหรียญนี้นะฮะชอบมาคุยกันนะครับเนาะเหรียญต่อไปครับเหรียญคุณแม่บุญเรือนนะฮะหรือเหรียญแม่ชีบุญเรือนนะครับอันนี้ก็ไม่เป็นนะฮะพอดีเหมาติดมาแล้วก็ตัวผมเองก็ค่อนข้างชอบนะครับค่อนข้างชอบแต่ว่าไม่เป็นเหรียญจริงๆกำลังศึกษาแบบเร่งด่วนเลยนะฮะแต่ว่าอันนี้ความคมความอะไรแบบค่อนข้างดีเลยนะฮะแล้วก็นี่ฮะเม็ดตรงเม็ดตาติดหมดเลยนะครับพื้นเหรียญก็ดีนะฮะพื้นเหรียญก็สวยนะครับเนาะกระไหล่เดิมๆลมดำเดิมๆเลยนะครับองค์นี้นะฮะนี่ฮะหูเหรียญ แบบนี้เลยนะครับนะเอา 1,000 บาทนะครับพี่นะขออนุญาตเปิดไปที่ 1,000 บาทนะครับเนาะอ่ะไปต่อฮะตะกรุดครับอันนี้เป็นตะกรุด1นิ้วนะครับอันนี้ผมยัดให้เลยละกันผมดูเป็นหลวงพ่อทบนะครับวัดชนแดน3กษัตริย์นะพี่ดอกนี้เป็น3กษัตริย์นะครับนี่ฮะความเก่าครับตะกั่วทุบนะฮะ หัวทุบนะครับไม่ใช่ตะกั่วทุบพูดผิดพูดถูกไปแล้วนะฮะนี่ครับทุบหัวแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ได้เชือกเป็นไนล่อนนะครับเชือกเป็นไนล่อนเก่าๆแบบนี้เลยครับ นะพี่นะนิ้วเดียวนะครับอันนี้เป็นลูกนิ้วเดียวนะฮะ ลูกนี้นะครับเอา เปิดไว้ 1,200 แล้วกันเนาะพี่เนาะขออนุญาตเปิดไว้ 1,200 นะครับ แบบนี้นะฮะเก่าๆเลยนะครับนะชิ้นต่อไปครับนี่ครับองค์นี้เป็นพระกุทางเหนือนะครับผมไม่ยัดกุแล้วกันแต่ว่าผมดูแล้วน่าจะเป็นพระลือใช่ไหมฮะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นพระลือนะครับก็เบาๆเหมือนกันนะครับชิ้นนี้นะผมหยิบแถมมาเอาตรงๆเลยนะครับผมหยิบแถมมานะฮะอยากได้เท่าไหร่ก็ใส่ราคาได้นะพี่นะพระลือนะครับเนาะหรือชอบนะครับหรือชอบเท่าไหร่ก็ใส่ราคากันดูได้ <laughs> หรือเอาอย่างนี้แล้วกันผมเปิดไว้600แล้วกันนะพี่เนาะผมเปิดไว้600แล้วกันอ่ะเบาๆนะครับเนาะ ไปต่อเลยครับ เหรียญนะฮะอีกหนึ่งเหรียญครับอันนี้เหรียญห่วงหัก <laughs> เป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะครับผมนะเหรียญหลวงพ่อปานกระไหลทองแบบนี้นะฮะ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ขอบเป็นกระบอกนะฮะแล้วก็แบบนี้นะครับหลังเป็นแบบนี้เลยนะฮะไม่เป็นจริงๆนะพี่นะไม่เป็นจริงๆขออนุญาตเปิดไว้ที่ 1,000 บาทแล้วกันเนาะเหรียญหลวงพ่อปานนะครับ อ่ะไปต่อเลยนะฮะก็จะจบแล้ววันนี้มีน้อยนะครับวันนี้มีน้อยสมเด็จนะครับสมเด็จสีเขียว <laughs> เนื้อเป็นอะไรไม่แน่ใจครับผมดูไม่เป็นนะฮะไม่รู้ว่าเป็นหยกเป็นแก้วเป็นอะไรสักอย่างนะครับเนาะแล้วแต่ว่ามีการลงรักปิดทองนะฮะแล้วก็มีปิดทองมา1ชิ้นนะครับแล้วก็ปิดทองเก่าเดิมมาแบบนี้ นะฮะแบบนี้นะครับ โอเคสวยๆเลยฮะเอา 1,200 บาทแล้วกันขออนุญาตเปิดไว้ที่ 1,200 บาทนะครับเนาะก็จะจบละอ่ะอีกนิดเดียวนะครับชิ้นนี้เป็น เป็นชิ้นที่ผมบอกว่าโอ้โหเด็ดมากฮะ นางพญาองค์นี้สวยมาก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 เลยนะครับเนาะเป็นนางเข่าตรงองค์สวยแบบมากๆเลยนะฮะดูเนื้อครับนี่ฮะจัดจ้านมากนะครับ เนื้อหาค่อนข้างแบบโอ้โหจัดจ้านเลยนะครับแล้วพิมพ์ดีมาก นะฮะหน้ากลมบ้องเลยนะครับเนาะชิ้นนี้นะครับชิ้นนี้นะฮะขออนุญาตเปิดไว้ที่ 1,700 บาทแล้วกันนะครับ 1,700 บาทนะฮะอ่ะชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับผมนะวันนี้มาไวไปไว <laughs> ชิ้นสุดท้ายครับเป็นสร้อยนะครับเป็นสร้อยนะอันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับเจ้าของเดิมบอกว่าหลวงพ่อจงนะครับแต่ผมดูแล้วหลวงพ่อเดิมก็มีสร้างซึ่ง ขออนุญาตไม่ยัดที่แล้วกันนะครับเนาะชิ้นนี้นะฮะเป็นสร้อยตะกรุดนะครับเป็นสร้อยตะกรุดมีปลาตะเพียนนะฮะมีปลาตะเพียนแล้วก็มีลูกคั่นนะครับผมนะมีลูกคั่นแบบนี้นะครับแล้วก็มีตะกรุดอีกแล้วนะฮะแล้วก็มีลูกคั่นนะครับผมแล้วก็มีตะกรุด แบบนี้เลยนะครับเนาะขออนุญาตนับนิดนึงนะฮะตะกรุดมี5ดอกนะครับผมนะตะกรุดมี5ดอกนะครับลูกคั่นมี6ครับผมแล้วปลาเนี่ยมี5นะครับ แบบนี้ฮะได้มาแบบนี้ผมขายแบบนี้เลยนะครับขออนุญาตเปิดไว้ที่ 1,200 แล้วกันนะครับพี่นะอ่ะจบแล้ววันนี้จบแล้วเลยฮะจบหมดแล้วนะครับก็มีของมาไม่มากนะฮะถ้าพี่ท่านไหนสนใจก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้เลยทางไลน์นี้นะครับผมนะ @937 นะครับ GYICL นะฮะหรือโทรเข้ามาครับผมสายด่วนครับ 0627153335 นะครับเนาะยินดีตอบทุกๆคำถามครับพี่นะแล้วก็ยินดีให้บริการมากๆเลยนะครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะพี่นะทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ทุกท่านมากเลยนะฮะที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมกันสวัสดีครับ